แก๊ง E60 ของแต่งหาไม่ยาก แต่ว่าติดที่ไฟเตือนเยอะไปหน่อย ระบบจะเตือนเยอะเป็นรถขี้ฟ้อง พอฟ้องปุ๊บเราก็ต้องนั่งดูทีละจุด คือมันไม่ได้ฟ้องแล้วขับไม่ได้นะ ฟ้องมันขับได้ปกติ ยังเฟี้ยวเหมือนเดิมยังแรงเหมือนเดิม ส่วนที่เล่นกันก็จะเล่นตัวเบนซินเครื่อง 2005 แล้วก็เครื่อง 520D 525i 520D จะเป็นโมเดลที่นิยมกัน แล้วก็ part แต่งนะ จะแต่งกัน 2 แบบก็คือ M Sport กับ M5 2 อย่าง อันนี้ M Sport อันนี้ M5 นี่มันจะมีแก้ม M แก้ม M ก็คือมันจะอ้วน รถมันจะอ้วนกว่าปกติ คือธรรมดามันก็อ้วนอยู่แล้ว E60 อะคือรถอ้วน แต่แก้มนี้นะ ถ้าดูแบบเผินๆดูไม่ออก แต่ว่าถ้ามาจอดอ่ะมันจะรู้สึกว่ามิติมันดี มิติรถมันเฟี้ยวสองคันนี้จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายเก็บฟุตให้ดูสองคันนี้จะไม่เหมือนกัน นี่แก้มมันใหญ่ part M แท้ตอนนี้แพงขึ้นเรื่อยๆ M5 นะ เงยปะของพี่อันไหนเนี่ย อันนี้เหรอ อันนี้ก็เป็น อันนี้ล้อ Hamann นี่ใช่ป่ะ ล้อ Hamann 19ไอเนี้ยเขาเล่นกัน แต่จริงๆ เหมือนล้อหลังมันมีลึกกว่านี้ป่ะ ล้อหลังมันจะมีลึกกว่านี้อีก ล้อ Hamann แล้วเราใส่ spacer ป่ะ เราใส่ spacer หน่อย มันมีอย่างมีคนถามมาอะไรนะ เวลาเขาขายล้อ BM อ่ะเขาจะพูดว่าล้อตรงซีรีส์357 นี่ก็แก๊งลำบากเลสซิ่งลำบากทุกคัน มันจะมีแบบ 357 ซึ่งก็ดูง่ายๆอ่ะ357 3มันซุ้มเล็ก 5 มันซุ้มใหญ่ขึ้น 7 ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ดังนั้นถ้าเขาบอกสเปคซีรีส์3อย่างเงี้ย คือแทบไม่ต้องไปถามเลยว่าซีรีส์5ใส่ได้ไหมถามว่าใส่ได้ไหมมันใส่ได้ แต่ว่าออฟเซ็ตอ่ะมันจะหูบางทีไปติดเบรกติดโช้คอะไรพวกนี้ ดังนั้นหาตรงรุ่นดีกว่า แต่ถ้าเป็นแบบซีรีส์3ที่มันเป็นตัวสุดตารางของซีรีส์3อ่ะมันจะใส่ได้แบบซีรีส์5คันนี้ E60 แบบเนี้ยอันเนี้ย Hamann อ่ะก็ใส่ได้ แต่ว่าออฟเซ็ตความลึกมันก็ต่างกัน ถ้า7นี่ลึกเท่าแขนเนี่ยถ้า5ลงมาหน่อย3ลงมานิด E60 มาบนทุกคันของเขาเป็นมาบนหมด อันนี้พี่กุ้งคือถ้าเจ้าเนี้ยถ้าใส่ล้อไม่สวยมาบูลลี่ได้เลย เพราะเขาขายล้ออยู่ ดังนั้นล้อเขาต้องเฟี้ยว ล้อคุณกุ้งเฟี้ยวทุกล้อไม่เชื่อมาดูรถเขาได้ แล้วคันนี้อะไรเนี่ย E36 ทรงดีมากเลยแต่ไม่รู้ขายเท่าไหร่ไม่บอก ล้อน่าจะ OZ ภายในไม่รู้ไม่กล้าเปิด ก็คือเป็นรถที่วัยรุ่นน่ะต้องเล่นเริ่มต้น BMW นะ มีคนถามมาเยอะบิมอยากคัดอยากเล่น BM เริ่มรุ่นอะไรดีนี่ E36 แล้วเห็นป้ายนั้นไหมน่ารักนะ
น่ารัก
ไอ้แบบคืออะไร
ไอซ์แบร์คือหมี
Suzuki Swift เป็นรุ่นที่แต่งแล้วค่อนข้างสวย มันจะเหมือนคล้ายๆมินิ ก็คือเป็นรถที่ไซส์เล็ก แล้วก็เหมาะกับการเอามาแต่งวัยรุ่นเล่นได้ เป็นรถซื้อแกงก็ดี เป็นรถใช้งานก็ได้ เป็นรถแต่งก็สวย